วันนี้ก็จะมาเล่น Five Nights Freddy 4คืน5กัน คือ <laughs> คืน5ครับ พิชิตคืน5โดยคลิปนี้ครับ โอเคครับกดเลย ไหนที่5มาเร็ว ใน5ใน5จะชนะไหมเนี่ยคือปัญหานะครับ ถ้าชนะในก่อนดีนะครับ อย่ารู้ว่าเขาเปิดไฟปิดไฟยังไงนะครับจะไม่ได้ เดี๋ยวถ้าได้เอ็กต้าไหนนี่คือดีเลย ได้ไหนเอ็กต้านี่ดี ดี ถ้าได้ อยู่ๆเปิดเบรกก็มาเลยครับเมื่อกี้ผมเพิ่งเล่นครับ อะไรเนี่ย โอเค ข้างหลัง เป็ดเบย์อีกแล้ว อะไรเนี่ย เป็ดแบ้เป็ดแบ้ ถูกไหมใช่ถูกเป็ดเบย์มาแล้ว จบเลย เอ้ยเป็ดแบ้เป็ดแบ้ อีกแล้ว เฮ้ย กด ในห้าไม่ยอมแพ้ ไอ้เป็ดเบ เอ้ย ไอ้นั้นมันขึ้นมาค้างนะครับแล้วก็เลยเจอเป็ดเบทุกที จริงๆนะครับ เมื่อตอนที่ผมเจอเป็ดเบครั้งแรกนี่ไอ้นั้นมันก็ขึ้นมา โอเค ไม่ใช่ ไอ้จะผ่านคืนห้าได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ผ่านสักทีดี เฮ้ยไปดิไปดิ ไอ้คืนสยอง เวลาสยองในคืนละ โอ้โหตีหนึ่งอยู่เลย ตีหนึ่ง ไป อะไรเนี่ยเป็นแป้ อีกเร็ว จบ เป็ดเบ้ จบคลิปนี้จบแล้ว เป็ดเบ้โล เดี๋ยวผมจะไปชวนเพื่อนมาเล่นนะครับให้ชนะเป็ดเบ้แล้ว เดี๋ยวเผื่อเพื่อนมานะครับ ผมจะได้ส่งคลิปนี้ลง YouTube ก่อนเพื่อนจะได้มาช่วยผมเล่นนะครับ โอเคครับ night 5นี่คือไม่ผ่านครับ ค้างอย่างเยอะครับ บ๊ายบายครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้